ทีนี้เดี๋ยวเราจะต่อกันด้วยเรื่องของ Changan
อ่า
จริง ๆ แล้วตอนนี้คือบริษัทรถจีนก็พยายามที่จะมาลงหลักปักฐานในประเทศไทย พยายามจะสร้างภาพให้มันดูดี มันก็มีทั้งไอ้ที่ดูดีและไอ้ที่ดูแล้วเอ๊ะ
อืม
อืม
เอาไอ้ที่ดูแล้วเหมือนจะดีก่อนละกันอา Changan นั้นเขาเปิดโรงงานเมื่อวาน
โรค เปิดอย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการแต่ลายประกอบโล่งเลยมึงส่วนที่เห็นนั้นมันก็มีรถ
อ่า
mock up ไปถ่ายเฉยๆแหละ
เออ
คือเปิดแล้วนะ โรงงานมาแล้วนะ
เอนโซเฟอร์รารี่เลย
เอาคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมหรือพี่ขิงเรานะฮะ แล้วก็มีคุณเจียงเว่ยนะครับอัครราชทูตฝ่ายเศรษฐกิจและพาณิชย์สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะฮะแล้วก็มีเลัขา
คร บ
BOI นะฮะคุณนฤทธิ์เทอสถิรศักดิ์มีคุณไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
อื ม
แล้วก็พันธมิตรอุตสาหกรรมภาคธุรกิจและสื่อมวลชนเป็นสักขีพยานในการเปิดโรงงานเมื่อวานนี้ ประธานมาเองฮะนายจูหัวหลง
ยังไม่มีใครพูดเลย
Changan Automobile นะแล้วก็นายหวังฮุยรองประธานนะครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็นายคลาสไซชิโอราซึ่งเป็นรองประธานของ Changan Automobile มีเติ้งเฉิงหาวรองประธาน
ครับ
แล้วก็มีประธานเจ้าหน้าที่บริหารดีพอลด้วยนะพวกนี้มาหมดเลย เขาเปิดกันเมื่อวานนี้นะสักที แล้วจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาจะวางโรงงานนี้ให้เป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาสำหรับตลาดประเทศไทยและทั่วโลกและนี่คือโรงงานนอกประเทศจีนโรงแรกของ
อืม ครับ
Changan หรอ
อื ม
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
เขาบอกว่าในปี 2030 เขาตั้งเป้ายอดขายตั้ง 5 ล้านคันทั่วโลก แล้วก็รถไฟฟ้าหรือ NEV เนี่ยเป็น 3 ล้านคันในนั้น ซึ่งมันจะเป็นไปได้จริงไหมก็ไม่รู้คือถ้า
ต้องรอดูกัน
ก็ต้องรอดูกัน แต่โรงงานนี้ตั้งอยู่บนที่ดิน 250 ไร่ มีโรงงานประกอบเชื่อมตัวถังพ่นสีประกอบเครื่องยนต์ประกอบแบตเตอรี่กำลังการผลิตของโรงงานนี้
ครับ
capacity อยู่ที่ 100,000 คันต่อปี นั่นฟังดีๆ เวลาที่อ่านข่าวเศรษฐกิจจะสอนให้ว่า ถ้าเขาบอกว่ากำลังการผลิตนั้นอยู่ที่ 100,000 คันต่อปี แสดงว่าโรงงานนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการผลิตได้ที่ระดับ 100,000 คันต่อปี หรือ add เพิ่มบวกลบได้นิดหน่อย
ขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหม
ครับ
ขึ้นอยู่กับ manpower ที่เขาใส่ไป
อืม
แล้วยอดขายตอนนั้น
สมมุติว่า ถ้าคุณอยากได้ CT ที่เร็วขึ้น
อืม
คุณก็ใช้ manpower เข้าไปแทรกแต่ระหว่าง process มากขึ้น
ครับ
การ balance แต่ละ process มันก็จะได้ดีขึ้น CT มันก็จะลดลง
อืมอืม อืม
แต่กำลังการผลิตก็ตีเรียกว่าถัวๆอยู่ที่แสนคันต่อปีแล้วกัน
CT คือ
CT ก็คือ Cycle Time
Cycle Time
อืม
Cycle Time ก็คือเวลาที่เราเอาใส่ลงไปในแต่ละกระบวนการแล้วกระบวนการที่สูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่กี่นาทีต่อรถหนึ่งคัน
อืม
ตรงนั้นคือ Cycle Time
สมมุติว่าเช่นเรากำลังจะประกอบน็อตตัวนี้เข้าไปที่ชิ้นส่วน part ชิ้นนี้เข้ากับที่รถตัวนี้cycle time 1 cycle time ของ process นี้อยู่ที่ 1 นาที แต่ถ้าสมมุติว่าต้องการให้มันเร็วขึ้นเราก็เอาคนเพิ่มเข้ามาอีก1คน
อืม
แล้วก็
แล้วแบ่ง process ใหม่
แบ่ง process ใหม่
เอ่
แต่ละคนใหม่
มันก็จะกลายเป็นว่า1
อ
process คนนี้ 25 วินาที คนนี้ 30 วินาที อันนี้แล้วมันก็จะเหลืออีก 5 วินาทีก็คือเผื่อจะเป็นบวกลบอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะกรึบงี้ นี่คือ cycle time
อ่า
อืม
ใช่ก็คือกระบวนการที่สูงที่สุดที่ใช้เวลาสูงสุดของลายประกอบนั้น
อืม
สมมุติว่าเป็น cycle time ตัวเนี้ย ลายนี้ก็คือเวลาประกอบล้อสมมุติสูงสุดคือ 45 วินาที
อืม
แต่กระบวนการอื่นนะคือ 35 30 25 40 ขึ้นอยู่กับ line balance แล้ว ทีนี้
อืม
45 วินาทีที่สูงสุดเนี่ยรถมันจะออกไวกว่า 45 วิไม่ได้
อืม
โอ้
มันก็ต้องออกทุกๆ 45 วิ
เป๊ะ
แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าเฮ้ยตอนนี้คำสั่งซื้อมันน้อย คุณก็อาจจะต้องถอดคนจากลายนี้ออกไปคน 2 คน
เพราะฉะนั้น cycle time จะเพิ่มขึ้น
แล้วก็ทำให้กระบวนการของแต่ละคนเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้น
แล้วคือช้า
อ๋
cycle time ก็จะเพิ่มขึ้น
ลง
รถมันก็จะออกช้าลง
อ อ่
อ่า
ทีนี้เวลา
า
cycle time จะดูเท่าไหร่เนี่ยเขาต้องดูจากคำสั่งซื้อ
อ่า
คำสั่งซื้อมันถูกคำนวณมาเป็น takt time takt time ก็คือเวลาที่ต้องการให้รถมันออกแต่ละคันเพราะฉะนั้นยิ่ง cycle time กับ takt time เนี่ยมัน matching กันเท่าไหร่แสดงว่าประสิทธิภาพของโรงงานเนี้ยมันก็จะดีเท่านั้น
ทีนี้โรงงานของ Changan นั้นยังใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ 18 ระบบอัตโนมัติกึ่งอัตโนมัติ 125 ระบบผลิตรถยนต์หลายรุ่นหลายระบบส่งกำลังได้พร้อมกันแล้วก็มีระบบดิจิทัลในการดำเนินงานและการจัดการผ่านออนไลน์ 100% ลดระยะเวลาการสั่งซื้อส่งมอบรถจาก 21 วันเหลือ 15 วันโดยตั้งเป้าการผลิตเพิ่มเป็น
อืม
200,000 คันได้ในเฟส 2 คือเขาวางเผื่อไว้ขนาดนั้นเขามั่นใจว่าเขาจะขายรถได้เยอะขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ด้านความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั้นเขาบอกว่าใช้อุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงกระบวนการทำงานที่ทันสมัยปล่อยคาร์บอนต่ำมีแผนติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์อีก
ครับ
14 เมกะวัตต์แน่
อืม
แล้วก็จ่ายกระแสไฟฟ้าได้ถึง 45% ของพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดที่ใช้ในโรงงานช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เตรียมนำส่วนประกอบที่ส่งเสริมความยั่งยืนอีกมากมายเช่นระบบอากาศหมุนเวียนระบบระแนงระบายความร้อนการใช้แสงธรรมชาติระบบรีไซเคิลน้ำฝนลดต้นทุนพลังงานลงได้อีก
อืม
20% แล้วก็จะจ้างงานประมาณ
อืม
30,000 กว่าตำแหน่งตลอดห่วงโซ่ทั้งระบบจริงเหรอ
วงเล็บสัญชาติ
ไม่ได้บอกแค่ในโรงงานนี้นะ
อืม
คือทั้งระบบ
และ
ทั้งระบบ
เพราะฉะนั้นถามว่ารปภ.ที่มาดูแลโรงงานนี้คนสวนเอง
จะสัญชาติไหนนะอีกเรื่อง
อ่
แม่บ้าน
หนึ่ง
า
เองอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ารวมอยู่ในห่วงโซ่นั้นด้วยของโรงงานนี้นะครับ
ห่วงโซ่ด้วย นะและทีนี้เนี่ย Changan บอกว่าจะมีแผนเปิดตัวรถใหม่อีก 12 รุ่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใน 3 ปี
อืม
โดยทั้งหมดจะเป็นรถ NEV เพื่อจะขยาย portfolio ให้ครอบคลุมมากขึ้น
อืม
แล้วก็จะอัปเกรดแพลตฟอร์มดิจิทัลในประเทศไทยให้ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี AI
ครับ
เพื่อจะพร้อมมอบบริการในแบบเรียลไทม์อะไรต่างๆนานา ซึ่งพูดตรงนะ ตอนนี้อย่าง Changan เนี่ยเขาบอกว่าในปี 2024 ที่ผ่านมายอดขายคือ 2,680,000 คัน เพิ่มขึ้น 5.1% เทียบกับปีก่อนหน้า แล้วก็เป็นรถพลังงาน NEVs 735,000 คัน ก็คือเพิ่มขึ้น 52.8%
อืม
ก็อย่างที่บอกฮะในปี 2030 จะตั้งเป้ายอดขายปีนั้นอยู่ที่ 5 ล้านคันต่อปี และ 3 ล้านคันหรือ 60% จะเป็นรถ New Energy Vehicles ทีนี้ภาพต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า Changan เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ภาพออกมาสวยที่สุดแบรนด์หนึ่งในบรรดาแบรนด์จีนว่าเออกูทำจริงนะกูอย่างง้นอย่างนี้นะอะไรอย่างงี้แต่หลังบ้านระบบบริการหลังการขายก็ยังมีเละเทะอยู่เหมือนกันแล้วทีนี้มันมีคำถามข้อหนึ่ง
เห็นด้วยนะ ก็ต้องปรับ
ทุกวันนี้ยอดขาย Changan เนี่ยมันไม่ได้ต้องการโรงงานที่ใหญ่ขนาดแสนคันต่อปี
ผมอาจจะมองอย่างนี้มองว่าด้วยความที่มันเป็นโรงงานนอกประเทศจีนโรงงานแรก
อืม
ครับ
อ่า มันมีอะไรที่เอื้อในการที่จะทำให้โรงงานเนี้ยมันรองรับงานได้เยอะขึ้น
เยอะขึ้นที่สุด อืม
ไม่ว่าจะเป็นจากลายที่เคยผลิตที่จีนอยู่แล้วก็แบ่ง มาจุดนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เหมือนกับ BYD ที่เขาจะใช้วิธีการไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะตั้ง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 ไปเรื่อย
อืม
ไปทั่วเลย
อืม
ตั้งไปทั่วเลยเพราะนั่นการบริหารจัดการเนี่ย มันจะค่อนข้างยากแต่ในขณะที่ Changan ถ้าเขามองในมุมแบบนี้จริงๆนะ
อืม
อืม
ว่าโรงงานที่ไทยเนี่ยมันอาจจะเป็น center ในการผลิตและส่งออกอาจจะเป็นแบบ
อืม
อืม
อาจจะทั้งพวงมาลัยขวาและพวงมาลัยซ้าย
อืม
แต่แบ่งกันกับโรงงานที่จีนนะเพราะมันมีแค่อีกโรงงานเดียวที่อยู่นอกประเทศจีนนะ
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นได้แล้วใช้ห่วงโซ่อุปทานโดยการที่ให้งานกับคนไทยจริงๆจังๆเนี่ยอันนี้น่าสนับสนุน
อืม
อ่า
เราก็มองแบบนั้นนะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องดูของจริงกันอีกทีนึงว่าตอนนี้มันก็คือภาพของการเปิดโรงงานแหละ
อ่า
แต่การจัด
ครับ
อืม
จ้างการห่วงโซ่อุปทานต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
ก็อย่าให้มันเหมือนกับภาพของ แบรนด์อื่นแล้วกันเราก็หวังว่าคนไทยจะได้มีงานทำกันจริงๆจัง
นะ